สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็ มาประกอบ แทง น้ำ ที่จะ ไปใช้ไป หล่อเย็นกับตัว คอนเดนเซอร์ครับผม อันนี้เราก็ ตัดตัวแทงมาเรียบร้อยแล้ว เราจะมาประกอบ ตัวปิด ก้นแท้งแล้วก็ทำฝาแท้งครับผม ฝาแท้งนี่เราจะ ทำเป็นแบบ สวิงเปิดปิดได้เอาไว้สำหรับเปิดเติมน้ำครับผม แล้วนี่ก็ เป็น ตัวเตาที่ จะเอาไว้ ทำความร้อนตรงใต้เตาเอใต้ เตาปฏิกรณ์ครับผม อันนี้เราเตรียมชิ้นงานไว้ก่อนครับผม ก็จะมีตัวกล่องเตาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ฝาปิด ใต้ ตูดเตาครับผม อันนี้ก็จะเป็นหัว สำหรับ ให้เปลวไฟวิ่งผ่านครับผม เราใช้ แรงลมดันเข้าไป ร่วมกับน้ำมันครับผม อันนี้เรายังไม่ทันได้ทำครับผม เราเตรียมชิ้นงานไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมา ประกอบตัวนี้กันก่อน ตัว เราก็เตรียม พัดลมไว้ ครับผม เป็นพัดลม สำหรับที่จะมา เร่ง ออกซิเจนให้กับ เตาตัวนี้ครับผม วันนี้เรามาประกอบตัวแทงน้ำเย็นกันก่อนครับผม เรามาเริ่มประกอบ ตูดเตาเอ่อตูด แทงน้ำกันก่อนครับ อันนี้เป็นรูที่ เราเจาะไว้เพื่อ ต่อสายน้ำออกครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะมา เชื่อม ตัว ใต้แทงน้ำแล้วก็ทำฝาเปิดปิด แทงน้ำก่อนครับวันนี้ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ